เอ๊ะเมื่อไหร่นะอีจันเนี่ยจะพูดถึงเลขสักทีนะครับผม
ต้องบอกว่าวันนี้เรามีมาฝากนะคะแต่ว่ายังไม่มีน้องบึ้งนะน้องบึ้งยังไม่ส่งเข้ามาเลยแต่ก็มีน่าสนใจค่ะอะยังไงดีเริ่มกันที่เลขแรกกันเลยนะคะสถานที่แรก
น้องบึ้งรอก่อนรอก่อน นะ เริ่มกันที่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้อาจจะสร้างตำนานใหม่มาแทนเจ้าบึ้งก็ได้นะ
ค่ะ
<laughs> ตัวนี้นะครับชื่อว่าเจ้าโทนนะฮะเจ้าโทนคือใครเดี๋ยวเปิดรูปกันหน่อยไหมเจ้าโทนคือใครนะครับ
ตาเอ๋เห็นไหมคะ
ตาเอนั่นแน่นั่นแน่นะฮะอยู่ใต้ต้นตะเคียนนั่นแหละครับ
เหมือนเขาใส่ถุงมือถุงเท้าแล้วก็ใส่แมสเลยเนาะมีสีขาวๆที่ขาไง
นะนี่แหละนะครับคือเจ้าโทนนะครับผมเจ้าโทนเนี่ยเป็นแมวนะฮะเซเลบนะครับของวัดใหม่โคกมะรุมจังหวัดอ่างทองนะครับผม
ค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
ซึ่งงวดที่ผ่านๆมาเนี่ยโทนอ่ะเขาจะชอบขึ้นไปนอนบนแผงลอตเตอรี่
ใช
ไปน่อนเอาเท้าแตะแตะอย่างเงี้ยแล้วก็มีคนหยิบไปแล้วก็เอ้ยมันถูก นะคะนี่แหละงวดนี้ก็เลยโทนเลยเป็นเซเลบไปเลย
ครับคือต้องอย่างที่พี่ต้าได้เล่าไปว่าเจ้าโทนเนี่ยคือประวัติของเขาเนี่ยเขามากับ เจ้าแม่ตะเคียนเขาว่าอย่างนั้น่
ใช
คือตอนที่มีการเชิญต้นตะเคียนมาเนี่ยนะฮะเจ้าโทนเนี่ยอยู่ในโพรง
ใช่ค่ะ อยู่ข้างในโพรง
เขาก็เลยคิดว่าคงจะเป็นแบบ อะไรอ่ะเกี่ยวพันกับเจ้าแม่ตะเคียนแหละที่นำเข้ามานะครับผม
หรือเปล่า นะคะ
แล้วทีนี้เผอิญก่อนหน้านี้นะครับเจ้าโทนเนี่ยชอบไปนั่งทับเลขที่แผงลอตเตอรี่ของพ่อค้าแม่ขายที่อยู่บริเวณโดยรอบต้นตะเคียนนี่แหละที่มีตั้งต้นตะเคียนไว้เนี่ย
อ้วนท้วนสมบูรณ์มาก
คือเรียกได้ว่าเจ้าโทนเนี่ยไปทับแผงไหนเนี่ยคนกรูเข้าไปซื้อกันเลยนะ
แห่เลย
ครับแล้วก็เคยมีคนถูก แล้วทีนี้หลังจากนั้นมาก็กลายเป็นแมวเซเลบเลยนะฮะแล้วทีนี้ก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ
แฟนคลับเดินทางเข้ามาหาเจ้าโทนบางคนก็มาเล่นมาซื้ออาหารให้เจ้าโทนบ้างนะครับแต่ว่าเนี่ยรายนี้นะครับ
ค่ะ นี่ไงเขาก็ให้มันเนี่ยค่ะเขียนตัวเลขใส่กระดาษนะ
นั่นแหละ
แล้วก็ให้
เขียนไว้แล้วก็เอาหางปัดอย่างเงี้ย
เอาไปวางไว้เลย เนี่ย
ดูซิได้อะไรนะฮะ
ไอ้เจ้าโทนก็จะปัดไปปัดมาคนก็ไปรอหยิบเลขนะคะ
ครับผมนี่ดูเจ้าโทนใช้หางปัดนะฮะ แล้วก็ดูลุ้นกันอย่างนี้แหละว่าแบบ
มีเลขอะไรบ้าง
ได้เลขอะไร เนี่ยก็ดูตามภาพเลยนะฮะเลข
มาแล้วเลขที่หนึ่งลูกเพจดูเลยนะคะใครรอหวยดูเลยค่ะดูเลขเอาเองนะคะ
ที่หนึ่ง
อันนี้จากเลขจากเจ้าโทนอุ้ยนี่3เลขนะเนี่ย
ครับ
สแนปทันไหมคะกดถ่ายหน้าจอไว้เลยค่ะ
ครับ ดูกันเอาเองนะครับผม
อันนี้ก็คือเลขจากเจ้าโทน
นะ รอดูว่าเจ้าโทนจะสร้างตำนานใหม่ให้หรือไม่
สร้างตำนานใหม่หรือเปล่า
นะครับผม
มาขยับชั้นแทนน้องบึ้งหรือเปล่านะคะ
นะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยที่แบบเอ้ยไม่ใช่คนเล่นเลขเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชอบนะเจ้าโทนมันดูตุ้ยหนุยไง
ตุ้ยนุ้ยมากเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์มากนะคะแล้วเขาก็แบบ
น่ารักนะครับ
อัธยาศัยดีเนาะแต่ก็ดูนิ่งๆวิถีเซเลบนะคะไม่วิ่งเข้าหาใครนะคะทุกคนต้องเข้าหาเขา
อืม วิถีเซเลบ ครับนั่นแหละ
<laughs> เจ้าโทนนะคะอะ
นะฮะอ่ะ
รอดูแล้วกันใบ้ไปแล้วดูสิ
นะ
การตวัดหางของเขานั้น
อืม
ช่ำชองนะคะ
ดู งึบงึบ
ก็ลองดูแล้วกันว่างวดเนี้ยโทนจะสร้างตำนานไหมนะเหมือนก้องบอกนะ
<laughs> นะโทนจะสร้างตำนานหรือเปล่า
นะคะอ่ะ
นะครับ
มีอีกที่หนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะที่นี่บอกเลยว่าก็มีชื่อเสียงมาสักพักแล้วสำหรับต้นตะเคียนคู่นะคะ
อืม อืม
แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดา
ครับ อืม
นะคะที่นี่เนี่ยอยู่ที่วัดโบสถ์ราชศรัทธาตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
อ่า
เป็นต้นตะเคียนคู่ที่เขาอยู่คู่กันแบบนี้แหละ
ครับ
เกิดมาข้างๆกันแบบนี้แล้วก็เรียกว่ายืนต้นตายเลย
ครับผม
นะคะแล้วก็มีชาวบ้านเนี่ยเห็นบ่อยเห็นแบบเป็นหญิงสาวเนี่ยใส่ชุดขาวยืนอยู่โคนต้นเนี่ยอยู่ใต้ต้นตะเคียนตรงนี้
อืม อืม ครับผม
2คนนะคะเขาก็เลยเชื่อแหละค่ะว่าอ่ะที่ต้นตะเคียนคู่ที่มีอายุเป็นร้อยปีเลยชาวบ้านเชื่ออย่างนั้นนะคะเพราะว่าขนาดเนี่ย
อืม
2-3 คนโอบเลยนะ
ครับ
แล้วก็อยู่คู่กันแบบนี้นะคะน่าจะอายุเนี่ยประมาณ100 ปีได้แล้วนะคะก็คิดว่าน่าจะมีอะไรน่าจะมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ก็เป็นได้
อืม อืม อ่าก็ความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อนี่แหละค่ะเขาก็เลยแล้วก็ยังมีชาวบ้านเนี่ยเห็นอย่างที่บอกไปเห็นแล้วก็เอ๊ะมีมาเข้าฝันบอกอะไรต่างๆแล้วก็เจอจริงอะไรจริงเขาก็เลยมีความศรัทธาแล้วก็นี่แหละค่ะ
ครับ อืม อืม
คนไทยนะเจอปุ๊บแน่นอนเช้าต่อมาปั๊บเลยเป็นศาลได้เลยนะคะผ้าส่งผ้าสีเจ็ดสีมาจ้ะชุดทงชุดไทย
ครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวเปิดภาพเต็มๆเลยก็ได้ครับ
ต้องมาถวายนะคะนี่มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยมีแป้งมีโลชั่นมีหวีนะคะเอามาให้แบบนี้เสร็จแล้ว ที่ขาดไม่ได้แน่นอนนักท่องเที่ยวแล้วก็
อืม
ขาประจำ
เออ
แห่มาขอเลขเด็ดที่ต้นตะเคียนคู่ของแม่ย่าสบายทอง
ครับ นี่ อย่างนี้เลยมารุมมาตุ้มกันเลย
กับแม่ย่าสร้อยสุดานะคะ
ครับ
มาเสี่ยงโชคไปซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เขามีคนไปขอกันเนี่ยนะมีผู้ชายรายหนึ่งนะคะคุณพี่ท่านเนี้ยเขาก็ไปกราบไหว้อะก้อง
อืม อืม
กราบไหว้เสร็จแล้วนี่นะคะกราบไหว้เสร็จอยู่ดีๆก็นี่เลยค่ะคุณพี่ก็เหมือนปุบปับตลปัดตุบๆนะคะกลายเป็นคนละคนแล้วก็ร่ายรำแบบนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็เอามือเนี่ยแหละชูเป็นเลขต่างๆนี่ไงคนก็บอกเอ๊ะการชูมือของคุณพี่ท่านนี้เป็นการใบ้หรือเปล่านะ
อืม เออ
คุณพี่ท่านนี้จู่ๆก็ขึ้นมาร่ายรำอยู่หน้าศาลแม่ย่าเนี่ยนะคะแล้วก็ชูมือเหมือนบอกใบ้เลขมีอะไรที่คุณพี่เขาบอกมี51แล้วก็มี52 นะคะ
ครับ อืม ก็ตีกันไปนะ
นอกจาก คุณพี่ท่านนี้ยังไม่พอมีคุณพี่ผู้หญิงด้วยก็ลงมาลงกราบบริเวณโคนต้นตะเคียนคู่ของแม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดาเนี่ยแหละนะคะเสร็จแล้วก็เหมือนกัน
อืม
ร่ายรำโบกไม้โบกมือใช่คุณพี่ผู้หญิงร่ายรำนี่นะคะ
คุณพี่ผู้หญิงใช่ไหมฮะ อ่า
ร่ายรำแบบนี้ค่ะโบกไม้โบกมือคนก็รอดูอีกว่าเอ๊ะไอการโบกไม้โบกมือเขาน่ะจะเป็นการใบ้เลขหรือเปล่า
อืม
ซึ่งคุณพี่ท่านนี้ก็เหมือนชาวบ้านบอกว่าใบ้มาเนี่ยได้เลข3ตัวนะคะเป็น
ครับ
เลข0เลข5แล้วก็เลข3นะคะ นี่นะ
ครับผม
หลายคนก็มาไม่พลาดที่จะมาเสี่ยงดวงกันเลยนะคะมาเอาเลขเด็ดไปเนี่ยสำหรับต้นตะเคียนคู่แม่ย่าสบายทองกับแม่ย่าสร้อยสุดานี้เนี่ยนะคะก็เป็นต้นตะเคียนคู่ขนาดใหญ่เนี่ย3คนโอบเลยมีความสูงประมาณ40เมตรอายุกว่า100ปีแล้วนะคะ
อืม ครับ
ยืนต้นตายเรียกว่ามีน้ำมันมีการตกด้วยนะ
อืม
เป็นการตกน้ำมัน
อืม
ของต้นเนี่ยนะคะไหลอยู่บริเวณลำกลางต้นด้วยนะคะอ่ะก็เรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ชาวบ้านในที่จังหวัดอ่างทอง
นะ ครับ อืม นับถือนะ
เขาศรัทธาเขาเชื่อกันนะคะอ่ะเนี่ยแหละไปเลยอ่ะเดี๋ยวดูหนูส่องบึ้งให้
เชื่อ ครับ อ่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็
มีลูกเบสถามว่าบึ้งมาหรือยังใช่ไหมเดี๋ยวถามบึ้งเดี๋ยวดูส่องบึ้งให้ก่อนนะคะอุ้ยพี่นิกกี้ใบหวยนะเนี่ย
<laughs> นะฮะ
พี่นิกกี้ใบหวยนะคะ
ครับ
มีหรือเปล่านะ
อืม หลายๆคนต้องบอกว่ารอเป็นเศรษฐีหน้าใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวเราต้องจับตาดูนะครับว่างวดนี้
อุ้ย
เลขออกอะไรนะครับทุกคนจะสมหวังกันหรือเปล่า
ลูกเพจค่ะก่อนไปบึ้งยังจำนี่กันได้หรือเปล่าอ่ะหนูดูสดๆเลยนะคะ
อืม
จ๊ะเอ๋จำกันได้ไหมเอ่ยสำหรับเดี๋ยวหาภาพดีๆสักหนึ่งก่อนนะ
จอมปลวกเหรอ
นี่นะคะลูกเพจจำกันได้อยู่ไหมที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย ยืดก่อนนะยืดก่อนนะ
อืม
เช้าเช้าเลยค่ะพี่นักข่าวท้องที่ที่จังหวัดสุรินทร์เพิ่งส่งมาเลยจำได้ไหมคะเราเคยนำเสนอไปแล้วสำหรับเลขสำหรับจอมปลวกที่มีลักษณะคล้ายเด็กบางคนก็บอกว่าเอ๊ะลักษณะเหมือนไอ้ไข่เลยนะเป็นจอมปลวกไอ้ไข่หรือเปล่าอ่ะ
อืม ครับ
วันนี้ส่งเข้ามาแล้วค่ะ มีชาวบ้านเนี่ยนะคะเคยไปทำพิธีแล้วก็ได้เลขมาแล้วแล้วก็ถูกหวยไปนะกล้องเนาะวันนี้ค่ะเขาไปทำกันอีกแล้วค่ะก็ไปกราบไหว้ล่าสุดอย่างที่เห็นภาพสร้างหลังคาแล้วนะ
ครับ อืม ครับ อืม
ทำเป็นซุ้มให้แล้วนะคะให้จอมปลวกนะคะอยู่ใต้หลังคาฝนตกจะได้ไม่เลือนจางหายไปอยู่เป็นความหวังของชาวบ้านไปนานๆนะคะ
ครับ อืม นะฮะ
วันนี้นี่แหละเขาก็ไปทำพิธีกันอีกแล้วนะคะ
ครับ
ได้เลขอะไรอ่ะเดี๋ยวมาดูซิ
อืม
ได้เลขเด็ดอะไรรอบนี้อ่ะ
ได้กี่ตัวได้กี่ตัว
รอบนี้นะคะมีชาวบ้านเนี่ยเข้าไปทำพิธีแล้วก็มีร่างทรงไปทำพิธีตรงนั้นด้วย
ครับ
แล้วก็นี่แหละค่ะพยายามชี้ไปทางจอมปลวกร่างทรงเนี่ยก็ทำภาษามือ บอกว่าให้สร้างศาลครอบจอมปลวกเจดีย์5ยอดไว้นะคะแล้วก็มีชาวบ้านรับปากว่าเดี๋ยวจะไปทำหลังจากนั้นชาวบ้านก็เลยขอเลขเด็ดกับร่างทรงนี้
อืม อืม ครับ
ก็แน่นอนเลขเด็ดให้เลขมา3ตัว ก็คือเลข 651 93แล้วก็
ครับ
42นี่
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลสำหรับเลขจอมปลวกนี้
ครับผมเอาเป็นสีสันสีสัน
นะคะ สีสันสีสันนะ
นะครับผม
ว่าจะได้อย่างไรนะคะ
นะเราก็เอามานำเสนอให้ทุกคนลุ้นๆกันเราแบบว่า
ลุ้นๆกัน
ไม่ได้ฟันธงโชะๆนะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้ไม่มีอะไร เขาเรียกว่าอะไรพิสูจน์ได้เลยว่าจะยังไงนะครับผมต้องบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณอย่างที่เรา
ใช่ ขึ้นไว้ที่มุมซ้ายจอนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่ะก็มาฝากละกันลูกเพจก็จะได้ไม่ต้องทวงถามเพราะว่าทุกงวดลูกเพจก็ทวงถามอ่ะเอามาฝากตาดีได้ตาร้ายเสีย
ได้ขึ้นไว้นะฮะ ครับ นะ ครับผม เนอะ
ดวงใครดวงมันนะคะบอกไปแล้วก็เอาไปเสี่ยงกันดูแล้วกันก็
เนอะ
แล้วแต่นะดูเอาเอง